ฐบาลนะครับ ต่อไปนะครับจะได้ดู ออมสินธกสนะครับทุกคนพิมพ์ออมสินธกสนะครับนะมันก็จวดจ้าดก่อนนะครับนะซื้อ ตัวละห้าบาทสิบบาทนะครับแต่อาจารย์ก็เล่นตัวละ พอพอหอมปากหอมคอแต่มันก็จวดจ้าดก่อนนะมัน ได้เฮก่อนรัฐบาลทุกครั้งนะครับนะ เมื่อกี้ธกสมันก็มาตรงๆนะครับนะเดี๋ยวนี้จะได้ดูกันนะ พิมพ์นะครับทุกคน ออมสินธกสนะครับ ออมสินธกส หาไปก่อน ออมสินธกสเอามันเป็นของเมมีนะเดือนนี้เป็นเดือนของเมษาเนาะออมสินธกสครับ อ่าเพราะนั้นฟอร์มออมธกสอาจารย์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับรูปแบบใหม่นะครับเพราะว่าแบบเดิมมันเป็นเพจก่อนกระสิน เอฟ ซี นะครับ ทุกวันนี้เปลี่ยนเป็นชื่อเพจคนดวงเฮงหกสี่นะครับเพราะนั้น ช่วยกันหน่อยนะครับหรือว่าเน็ตหลุด ไงไม่เห็นคอมเมนต์เลื่อนเลยขอดูอยู่ในเครื่องนะก่อน นะคราวที่แล้วก็ มันหลุดนะ ช่วยกันนะครับช่วยกันเม้นให้หน่อย ช่วยกันนะครับออมสินธกสนะครับได้ยินไหมเอ่ย ถ้าได้ยินช่วยช่วยเม้นให้หน่อยนะครับ ถ้าได้ยินช่วยเม้นให้หน่อยนะครับช่วยเม้นให้หน่อย โอเคนะมีมีคุณวิชาญนะขึ้นแล้วเนาะ โอเคเห็นแล้ว บางคนแสดงว่าเพิ่งเข้ามาบางคนก็พิมพ์คำว่าลาวพัฒนาอยู่นะครับอืมตอนนี้มาถึงออมสินธกสถ้าใครมาไม่ทันลาวพัฒนาก็ แชร์นะครับแชร์คุณสุภลักษณ์แชร์ไปเนาะเมื่อกี้ให้ลาวพัฒนาไปแล้วแชร์นะครับแชร์แล้วก็ย้อนดูกอดูนะครับนั่งดูเหมือนชิปเหมือนวิดีโอของเรานะครับบางคนก็เพิ่งจะ ลาวพัฒนา ตอนนี้มาถึงออมสินธกสนะครับ นั่นไปจำงวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับไปตามนี้ อันนี้เปลี่ยนให้เป็นชื่อเพจ คนดวงเฮงหกสี่หมดนะครับสังเกต อย่างธกสของเดิมจะเป็นสีเขียวเป็นรูปของธกสเลยอันนี้ก็ใช้รูปลักษณ์ใหม่นะครับนะงวดที่แล้วแปดสองงวดนี้ยังยังมีแปดสองอยู่แต่ว่ามันเป็นสองแปดเพราะฉะนั้นตัวเด่นมันก็ได้หนึ่งกับสองนะครับตัวเด่นได้หนึ่งกับสอง นะ นะส่วนออมสินธกสนะเอ้ยออมสินนะก็ได้ศูนย์กับห้านะครับก็ ส่วนมากก็มาตรงๆนะครับบนล่าง นะงวดที่แล้วนะครับออมสินก็รัฐบาลของอาจารย์มาเข้าตรงๆเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าดูแล้วมันไม่มีของรัฐบาลเนาะงวดนี้มีอยู่ตัวหนึ่ง นะ นะมีอยู่ตัวหนึ่ง รัฐบาลของอาจารย์เน้น เน้นห้า เด่นห้าเด่นหกแต่นี้มีมีหลักห้าอยู่นะ หรือว่าเขียนผิดหรือเปล่านี่ เออ เน้นศูนย์ห้ามันทำไมเป็นโอ้เนี่ยจะเป็นศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยมันพิมพ์พิมพ์ผิดนะเนี่ยจริงๆมันเป็นศูนย์สี่ รูดศูนย์กับสี่นะครับออมสิน ทำไมเป็นศูนย์กับศูนย์กับห้าก็ยังแปดเออศูนย์ห้าศูนย์ห้า เออมันก็เป็นศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ก็ต้องเป็นศูนย์กับสี่ ศูนย์ก็เป็นศูนย์ห้าศูนย์หกสี่ น่าจะเป็น ผิดผิดนะครับเพราะนั้นวิ่งรูดน่าจะเป็น ศูนย์กับสี่นะครับศูนย์กับสี่ นะแปลก เอาเพราะฉะนั้นเล่นตัวเจาะนะครับไม่ต้องเล่นตัวรูดนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวจะแก้ไขใหม่โอ้มัน ขึ้นไฟล์ผิดนะเนี่ยออมสินเป็นเป็นห้าจริงๆแล้วมันเป็นสี่ แต่เมื่อเลขตัวเจาะมันเป็นสี่นะครับนะเห็นแล้วเนาะ เพิ่งเข้ามาคุณคำเหมยก็ฝากแชร์นะครับอ่าฝากแชร์ไปเฟซตัวเองจะได้ จะได้เห็นนะครับยังไม่สิ้นสุดการไลฟ์ต่อไปนะครับพิมพ์รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่สิบหก เมษายนหกสี่นะครับ กับผมกรกาฬสินธุ์ในเพจคนดวงเฮงหกสี่นะครับจะได้ดูชุดเต็มแล้วก็ชุดเน้นนะครับชุดสามตัวชุดเจ้ามือสะดุ้งนะครับพิมพ์รัฐบาลนะครับทุกคน พิมพ์รัฐบาลนะครับนะใครที่เพิ่งมาจะได้เห็นนะครับพิมพ์รัฐบาลช่วยกันนิดนึงนะครับ นะมาไม่ทันเนาะเพิ่งนะ นะฝากนะครับทุกคนพิมพ์ช่วยกันนะครับรัฐบาล เต็มนะครับ ตัวเด่นนะครับก็คือห้ากับหกนะครับห้ากับหก ก็ปักหลักเลย นะ สูตรนี้งวดที่แล้วได้เก้ากับศูนย์นะครับนะหลักหน่วย ก็สาม สี่ ห้าแต่ว่าหลักหน่วยวันนี้นะครับเอามาสี่ตัวนะครับก็ จะได้หกนะครับยังมีชนนะครับหลักหน่วยก็หก เจ็ด แปด เก้า ก็ แปดหางนะครับนะ เดี๋ยวจะได้ดูตัวเน้นนะครับอันนี้คือชุดเต็มของรัฐบาล นะครับ เห็นแล้วเนาะ อันนี้คือชุดเต็มนะครับก็แชร์ไปเฟซส่วนตัวหรือแคปนะครับ ต่อไปนะครับจะได้ดูชุด เน้นๆนะครับชุดเน้นๆก็คือชุดเจ้ามือสะดุ้งหรือชุดสามตัวนะครับอาจารย์ก็เล่น หนักในชุดสี่หางนี้นะครับลอตเตอรี่ก็เล่นสี่ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับนะ คือนี้นะครับ หลักร้อยนะครับ อาจารย์เอามาหนึ่งกับสามจริงๆมันมีแปดมีหนึ่งมีสามนะครับหลักร้อยสามตัวแปดมันอยู่ตัวแรกนะคงไม่มานะครับ ประมาณนี้นะครับ ห้าก็คือห้าแปดห้าเก้าหกก็คือหกแปดหกเก้าหลักร้อยก็เอาหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้ใครจะเอาหลักร้อยไปสลับ ไป ไปไปใส่สามห้าแปดหรือสามหกแปดก็ได้เพราะว่าหลักร้อยอาจารย์ จับมาประมาณนี้แต่ว่าเลขสองตัวท้ายก็ ประมาณนี้นะครับ หลักร้อยอาจารย์มันได้สามตัวคือ แปดหนึ่ง สามนะครับเอามาสองตัวส่วนมากมันจะเข้าตัวที่สองกับตัวที่สามงวดเมื่อกี้ได้สอง ห้ากับเจ็ดอาจารย์เอาทุกคนก็เห็นห้ากับเจ็ดหลักร้อยของอาจารย์แต่สองมันมา แต่น้อยมันจะมาตัวแรกนะครับแต่งวดเมื่อกี้มานะครับ แต่งวดเมื่อกี้มา นี่คือ ชุดเน้นนะครับชุดเจ้ามือสะดุ้งนะครับนะก็ ลองไป จัดลอตเตอรี่ดูนะครับนะ ก็เน้นสี่หางนี้แหละนะครับ